สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมารีนาหมัดหลีค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยวิทยาเขตสงขลาค่ะ รู้สึกหลังจากเรียนจบการศึกษานะคะ ก็อยากขอบคุณตัวเองค่ะ แล้วก็ภูมิใจกับตัวเองมากค่ะ แล้วก็ภูมิใจที่ตัวเองมาถึงจุดๆนี้ค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือถ้าไม่มีครอบครัวเราก็ไม่สามารถมาถึงจุดๆนี้ได้ค่ะ ก็ขอขอบคุณผู้ support ทุกคนที่คอย support ในการเรียนครั้งนี้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่คอยบอกหรือว่าคอยสอนค่ะ ความประทับใจในสาขาระบบสารสนเทศนะคะ ก็คือประทับใจในรายวิชา แล้วก็ประทับใจในอาจารย์ผู้สอนด้วยค่ะ บางวิชาเราก็ไม่เคยเรียน และเราก็ไม่เคยลองทำ เราก็มาได้ทำในวิชาเรียนนั้นๆ ก็คือรู้สึกว่าตัวเองก็ทำได้ค่ะ แล้วก็ประทับใจมากๆค่ะ ที่ตัวเองสามารถประดิษฐ์ของชิ้นนั้นขึ้นมาได้ แล้วก็บางวิชาก็ได้ใช้สื่อในการนำเสนอตัวตนของตัวเองค่ะ ข่าวสุดท้ายนี้นะคะ ฝากถึงน้องๆนะคะ น้องๆคนไหนที่สนใจเข้ามาเรียนสาขาระบบสารสนเทศนะคะ น้องๆก็จะได้วิชาเหล่านี้ละค่ะ กลับไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าสามารถเอาวิชาที่ที่ได้เรียนนะคะไปทำงานในอนาต่อไปในอนาคตก็ได้ค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะก็ฝากถึงน้องๆด้วยค่ะว่า ถึงเราจะเรียนไม่เก่งนะคะ แต่เราก็พยายามค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนาเดีย ขุนวิธาม จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย สาขาระบบสารสนเทศธุรกิจดิจิทัล คณะบริหารธุรกิจค่ะ ก็ความรู้สึกหลังจากที่เรียนจบนะคะ ในระยะเวลา สอง ปีนะคะ เป็นเวลาที่เร็วมากๆเลยค่ะ รู้สึกตื้นตันและก็ดีใจมากๆค่ะ ได้เจอทั้งเพื่อนๆ เจอพี่ๆ เจอน้องๆ ทุกคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราค่ะ นอกจากนั้นมันเป็นวันที่ชี้ชัดว่าชีวิตเรากำลังเดินก้าวไปอีกขั้นนะคะ ก้าวออกจากชีวิตการเรียนการศึกษาไปสู่ชีวิตการทำงานที่แท้จริงค่ะ และได้ก้าวออกไปสู่โลกภายนอกนะคะ ที่มีอะไรให้ค้นหาอีกมากมายค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันก็ได้สมัครงานตั้งไว้แล้วนะคะ ก็รอเรียกสัมภาษณ์ค่ะ แต่ดิฉันก็อยากจะมีธุรกิจส่วนตัว ความรู้สึกประทับใจในสาขานะคะ รู้สึกว่าสนุกในการเรียนมากๆค่ะ เพราะเน้นการปฏิบัติค่ะ อาจารย์ใจดีค่ะ เพื่อนๆในห้องก็น่ารักมากๆค่ะ และนำวิชาที่เรียนมานะคะ ไปใช้ในการทำงานได้ค่ะ ความประทับใจที่ดิฉันได้มาเรียนมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยนะคะ ดิฉันก็รู้สึกประทับใจที่นี่นะมากค่ะ ที่นี่นะคะก็มีบรรยากาศที่ร่มรื่นค่ะ มีอาจารย์ที่ใจดีค่ะ แล้วก็มีเพื่อนๆที่น่ารักค่ะ ส่วนภายในโรงอาหารนะคะ ก็จะมีอาหารที่อร่อยมากๆเลยค่ะ ดิฉันคงคิดถึงมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยมากๆเลยค่ะ เพราะดิฉันได้พบมิตรภาพในระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาค่ะ ก็ได้มีความทรงจำเกิดขึ้นมากมายในมหาวิทยาลัยราชมงคลแห่งนี้นะคะ สุดท้ายนี้ดิฉันก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะคะที่ให้ความรู้แก่ดิฉัน และก็ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยนะคะ ที่ได้ให้ดิฉันพบกับมิตรภาพที่ดีค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังมองหาที่เรียนอยู่ในตอนนี้นะคะ พี่ก็แนะนำมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยนะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีสาขาให้เลือกอีกมากมายนะคะ ที่นี่นะคะก็จะภายในมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จะมีบรรยากาศที่ดีนะคะ แล้วก็จะมีวิวสวยๆนะคะ ส่วนภายในโรงอาหารนะคะ ก็จะมีอาหารที่อร่อยและก็ถูกด้วยค่ะ ส่วนพี่นะคะก็จะแนะนำสาขาระบบสารสนเทศไว้ให้กับน้องๆด้วยนะคะ รับรองว่าเรียนแล้วสนุกแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอันดา ปิตะเล็บ จบจากมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยค่ะ ความรู้สึกหลังจากเรียนจบนะคะ แรกๆอะค่ะ ก็รู้สึกเคว้งคว้างมากค่ะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าจบไปเราจะทำงานประเภทไหนยังไงค่ะ แล้วก็เอ่อจบไปแล้วเราจะเจอเพื่อนแบบตอนที่เราเรียนมหาลัยไหมหรือยังไง แต่ว่าตอนนี้อะค่ะ ก็ได้ไปสมัครงานไว้แล้ว แล้วก็อีกประมาณเดือนสองสองเดือนนี้เขาก็จะเรียกสัมภาษณ์ แล้วก็ถ้าผ่านก็คือสามารถเริ่มงานได้เลยค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ ความประทับใจกับสาขานี้นะคะก็คือ ได้รู้สึกว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริงค่ะ กับสาขาที่เราเรียนมาในชีวิตประจำวันทำให้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะ แล้วก็ เป็นโปรแกรมที่เคยใช้มาตั้งแต่เด็กในบางบางโปรแกรมค่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่มาเรียนก็ ทำให้รู้สึกได้ถึงความสนุกในการเรียนทุกครั้ง ทั้งอาจารย์ผู้สอนและก็วิชาที่สอนตลอดทั้งการได้ลองทำ และก็ลงมือปฏิบัติเองค่ะ แล้วก็ เอ่อ เป็นวิชาที่ สาขานี้เป็นวิชาที่อาจารย์ไม่เคร่งเครียดมากค่ะ สอนกันแบบ สนุกค่ะ แล้วก็ อาจารย์เฮฮาปาร์ตี้มากค่ะ มีความเป็นอินดี้มากด้วยค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังหาที่เรียนหรือ ที่จะศึกษาต่อนะคะ ก็แนะนำเป็นมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัยที่นี่เลยนะคะ มีหลายหลายสาขาแล้วก็หลายคณะด้วยค่ะ ฝากสาขานี้ไว้ในอ้อมอกด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปวีณา พุ่มแสง จบจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย คณะบริหารธุรกิจสาขา ระบบสารสนเทศธุรกิจดิจิทัล ความรู้สึกหลังจากตัวเองเรียนจบนะคะ ก็รู้สึกโล่งอกดีใจ แล้วก็เสียใจที่ตัวเองจะไม่ได้เป็นนักศึกษาแล้ว ตัวเองจะไม่ได้ไปมอแล้ว ก็คือต้องทำงานจริงจัง ต้องจริงจังกับอนาคตของตัวเองและต้อง ต้องไปหาเงินเอง แต่ก็รู้สึกโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ค่ะ รู้สึกว่าตัวเองทำสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง สามารถ เรียนจบในระดับปริญญาตรีได้แล้ว รู้สึกว่าตัวเองก็ ภูมิใจในตัวเองค่ะ ในส่วนของความประทับใจนะคะ ก็คือดีใจนะคะที่ได้เจอกับอาจารย์ทุกท่าน เพื่อนๆทุกคน ได้รับประสบการณ์ ในรายวิชาต่างๆนะคะ ในรายวิชาต่างๆ ก็ได้สอนตรงสายกับตัวเองที่เรียนมา สามารถเอาวิชาที่เราเรียนตอนปวสมาต่อยอดได้ตรงสายค่ะ ขอขอบคุณอาจารย์ทุกคน เพื่อนๆทุกคนนะคะ เอ่อ ดีใจค่ะที่ทุกคนได้มาเจอกัน เกรดอาจจะไม่ได้สวยมาก แต่ก็ ทำเต็มที่ทุกวิชาค่ะ ทำเท่าเท่าที่ตัวเองจะทำได้ แต่ก็มีที่ตัวเองเล่นไว้บ้าง ไม่ได้ตั้งใจบ้าง แต่ก็เกรดก็ออกมาเป็นที่น่าพึงพอใจค่ะ ขอบคุณอาจารย์ทุกคน เพื่อนๆทุกคนนะคะ หลังจากนี้ก็จะใช้สถานะตัวเองเป็น คนว่างงานที่ไม่ใช่นักศึกษาแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ